ทุกคนเห็นฝั่งซ้ายมือแม่ เจ บี ไหมคะทุกคนคะนั่นคืออะไรคะนั่นคือก้อนเมฆฝนกำลังจะตกใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะทุกคนคะแม่ เจ บี ไม่ได้พามาดูก้อนเมฆที่ฝนกำลังจะตกลงมานะคะทุกคนคะแม่ เจ บี พามาดูข้างล่างนี้ค่ะทุกคนนี่ข้างล่างที่มันเป็นแผงระดึบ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 อย่างนี้นะคะทุกคนคะรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรอันนั้นนะคะคือแผงโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคนคะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะเอาไว้ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะคะทุกคนคะนี่แม่ เจ บี ก็นำภาพมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แผงโซลาร์เซลล์นี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมประเทศสิงคโปร์ค่ะทุกคนคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะทุกคนคะใหญ่และยาวมากค่ะแม่เจบีก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพนะคะว่ามันใหญ่มากและยาวมากแค่ไหนนะคะทุกคนคะที่นี่นะคะก็เป็นที่แรกของประเทศสิงคโปร์นะคะที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนบกแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้เนาะ เออใช้พื้นที่ว่างของเขตอุตสาหกรรมนะคะในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี้นะคะทุกคนคะ แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะคะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ส่งจ่ายไปให้ครัวเรือนประชาชนสิงคโปร์ใช้ได้ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ครัวเรือนต่อปีเลยนะคะทุกคนคะ เทียบกับบ้านสี่ห้องนอนนะคะบ้านสี่ห้องนอนบ้านที่นี่เขาจะเรียก เอช ดี บี นะคะทุกคนคะ เอช ดี บี ย่อมาจากอะไร เอช ดี บี ย่อมาจาก Housing and Development Board นะคะทุกคนค่ะก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นการเคหะแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์เนาะการเคหะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะรัฐบาลของเขาเนาะก็พัฒนาวิธีการและนวัตกรรมใหม่ๆนะคะในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี้นะคะในในพื้นที่จำกัดใหม่ๆเนาะก็คือเอ่อติดตั้งบนดาดฟ้าแล้วก็ติดตั้งในที่โล่งแจ้งนะคะแล้วก็ติดตั้งเหนือผิวน้ำเออเหนือผิวน้ำยังไงประเทศสิงคโปร์นะคะเขาสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แบบลอยน้ำค่ะทุกคนคะแบบลอยน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยพูดซะแบบเวอร์มากเลยเนาะเออนี่แม่เจบีก็อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าเขาเขาสร้างแบบลอยน้ำนะคะทุกคนค่ะใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะมีความใหญ่ขนาดไหนความใหญ่ของเขานะคะก็คือขนาดห้าสนามฟุตบอลต่อกันค่ะทุกคนค่ะห้าสนามฟุตบอลต่อกันคิดดู สนามฟุตบอลหนึ่ง หนึ่งสนามฟุตบอลใหญ่ไหมใหญ่ใช่ไหมคะเออห้าสนามฟุตบอลต่อกันอ่ะมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ช่วยช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะประมาณเก้า เก้าพัน ตันต่อปีเลยทีเดียวซึ่งเปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้หนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นต้นเลยเออมันดีมากนะคะทุกคนค่ะแม่เจบีก็